ครับก็วันนี้นะครับมาดูแบตเตอรี่กันนะครับ ก็ ลูกค้านะครับส่งแบตเตอรี่มานะครับก็สั่งแบตเตอรี่มานะครับ ประกอบให้ลูกค้าพร้อมกับตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ชุดนี้นะครับจะเป็นชุด 48 โวลต์ 105 แอมป์ นะครับตัวนี้ก็สั่งของมานะครับ อันนี้เป็น busbar ทองแดง นะครับ กับชุดสายกับชุดน็อตนะครับ แล้วก็ Active Balance นะครับ Active Balance 5 แอมป์ นะครับ ส่วน BMS นี่รอ Smart BMS นะครับ ชุดนี้จะใส่ Smart BMS มาดูตัวแบตกันเลยนะครับ 48 โวลต์เนี่ยใช้ทั้งหมด 16 เซลล์ นะครับ เซลล์ละ 3.2 โวลต์นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟต นะครับ อันนี้เป็นของ EVE นะครับ EVE 105 แอมป์ นะครับ จากร้านนี้เนี่ยนะครับที่ผมเคยสั่งมานะครับ ทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะวัดแรงดันมาด้วย แรงดันแล้วก็ตัวค่าความต้านทานนะครับ ค่า R มาให้ด้วย นะครับ อันนี้มาค่อนข้างครบเลยนะครับ มาดูกัน เนี่ยก้อนเนี้ยนะครับอยู่ที่ 3.296 นะครับ ให้วัดจุดทศนิยมมา 3 ตำแหน่งเลย นะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่ 0.28 มิลลิโอห์ม นะครับ เนี่ยดูแต่ละเซลล์นะครับ อยู่ 3.29 3.29 นะครับ แทบทั้งหมดเลย 3.29 3.29 นะครับ มาแทบทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจริงไม่จริงนั้นก็เราต้องมาวัดอีกทีนะครับ แต่ว่าเครื่องมือมันอาจจะไม่ตรงกันนะครับ ผมมีแค่ตัวมิเตอร์วัดโวลต์เฉยๆไม่ได้มีวัดตัวมิลลิแอมป์ด้วย นะครับ เดี๋ยวจะลองเอามาวัดดูนะครับ ก็จะวัดกันคร่าวๆเฉยนะครับ เดี๋ยวลองวัดคร่าวๆดู นะครับเอามิเตอร์มาละ ลองก้อนนี้แล้วกัน 2.96 นะครับ ก็เป็น 3.3 นะครับ คือมิเตอร์ผมจะแข็ง นะครับ จะขึ้นมาเยอะกว่า 3.32 นะครับ ก็คือเปรียบเทียบได้เลยนะครับ ก้อนนี้ 3.296 อันนี้ 3.296 ค่าที่ผมวัดได้นะครับ อันนี้มิเตอร์ผมนะ ก็ 3.302 ก้อนที่ 2 นะครับ ถัดมาก็ 3.302 เหมือนกันนะครับ ก็คือเท่ากันนะครับ เท่ากันเลย อันนี้ก็ต้องเป็น 3.30102 นะครับ ถือว่าทำมาได้โอเคเลยทีเดียว นะครับ อันนี้เนี่ยผมก็จะทำการ balance อีกนะครับทำการ balance นะครับ balance ไว้ ประมาณ เกือบ 12-13 ชั่วโมงอะนะครับ ถึงจะประกอบนะครับ balance ชาร์จไปด้วย นะครับ อัดเข้าไป นะครับ อันนี้คือการประกอบแบตเตอรี่เราต้องดูอะไรบ้างก็ดูประมาณนี้แหละครับ อันนี้คือโวลต์มันมาเท่ากันหมดแล้ว 3.302 นะครับ เกือบทุกลูกแล้วนะครับ อันนี้เกือบทุกลูกแล้ว ต่างกันแค่ 0.01 3.302 นะครับมาค่อนข้างเป๊ะเลย ติดไป ครบทุกลูกนะครับเนี่ยนะครับมาค่อนข้างดีแล้ว นะครับทีนี้ก็เดี๋ยวจะทำการ balance ไว้อีกนะครับเพื่อที่จะชาร์จเข้าไป นะครับชาร์จ balance เข้าไปอีก นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยว เรามาลงอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกทีก็ตอนประกอบนะครับผมจะตีกล่องเป็นกล่องไม้นะครับส่งให้ลูกค้า นะครับชุดนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับตอนผมประกอบนะครับอันนี้เอามาให้ชมกันแค่นี้ก่อนครับ ก็ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปนะครับที่ผมจะลงนะครับก็มีอะไรก็แนะนำได้นะครับถ้าผิดถูกตรงไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้เลย นะครับขอบคุณมากครับ